<laughs> ล้อเล่นนะครับ มาที่ข่าวหนังฝั่งประเทศอินเดียกันบ้างดีกว่านะครับกับหนังเรื่องที่มีชื่อว่า Happy New Year นะครับหนังเรื่องนี้เนี่ยก็มีการทำลายสถิติเนี่ยโอ้โหมากมายเลยครับ เรียกได้ว่านะครับ happy กันตั้งแต่ยังไม่ New Year เลยครับเมื่อภาพยนตร์เรื่อง Happy New Year ซึ่งก็เป็นผลงานเรื่องใหม่ของซุปตาบอลลีวูดครับอย่างชารุขข่านที่เข้าฉายไปนะครับต้อนรับเทศกาลดิวาลีนะครับในประเทศอินเดีย แล้วก็สามารถทำรายได้สัปดาห์แรกไปได้มากกว่า 1,750 ล้านรูปีนะครับหรือว่าประมาณ 28 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐครับก็เรียกได้ว่านะครับแรงสุดๆ ขึ้นแท่นหนังทำรายได้เปิดตัวสูงสุดเป็นอันดับที่2นะครับในประวัติศาสตร์ของหนังบอลลีวูดครับก็เป็นรองเพียงแค่หนังเรื่อง Doom 3 ครับในปี 2013 แค่เรื่องเดียวครับ Happy New Year นะครับก็เป็นหนังแห่งปีที่แฟนๆหนังบอลลีวูดเนี่ยต่างให้การรอคอยเป็นอย่างมาก เพราะว่าก็เป็นผลงานการกำกับของฟาราคานก็นักออกแบบท่าเต้นผู้คร่ำหวอดในวงการเนี่ยเป็นเวลานานครับโดยเขาเนี่ยก็ผันตัวมาเป็นผู้กำกับครับทำให้หนังเรื่องนี้ก็มีฉากแดนซ์ที่สุดมันและก็ไม่เหมือนใครด้วย หนังนะครับจะเป็นการเล่าเรื่องราวของกลุ่มแก๊งโจรกลุ่มหนึ่งที่ต้องกลายมาเป็นตัวแทนประเทศอินเดียในการเข้าแข่งขันเต้นในเวทีระดับโลกครับแต่ว่าเป้าหมายของพวกเขาเนี่ยคือการขโมยเพชรโดยหนังเรื่องนี้นะครับก็ได้นักแสดงชั้นนำมากมายมาร่วมครับไม่ว่าจะเป็นอภิเชกปัจจันครับดิปิก้าปาดูโกนโปแมนอิรานีแล้วก็อีกหลายคนเลยแหละครับ นี่นะครับพี่ปอวันนั้นพัดได้คุยกับพี่หญิงไป
ว่า
ว่าทำไมผมจะคุยกับคุณไม่ได้เลย
มานั่งนี่ไหม
ได้ครับ
เขาหมูผู้ใหญ่มานี่
ครับผมนะครับ
กลับมานั่ง
กลับมานั่งเลยครับ
นั่งครับ
ได้ครับผมได้ครับกลับมานั่งกันแล้วนี่วันนั้นเขาคุยกับพี่หญิงเขาก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยหนังของบอลิวูดเนี่ยนางเอกอะโอ้โหน่ารักมากขึ้นนะครับเพราะว่าจะมีลูกครึ่งเยอะแยะมากมายตอนนี้
เอาว่าไงจะว่าไง ใช่ ใช่
ผมกลับยืนที่เดิมได้ครับ
เออไปกลับไปที่เดิมไป
กลับยืนที่เดิมด้วยครับ
เชิญ
ครับผมดีครับ โอเคครับผม